Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนว่าการงานการเงินความรักนะคะของชาวราศีกุมนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เหมือนเดิมอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีต ปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกุมด้วยนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัวนะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์จะขอเปิดในอดีตที่ผ่านมาก่อนนะคะ สี่เหรียญ Judgment สี่ไม้ Page of Wands และก็แปดถ้วยนะคะ สำหรับไพ่ในอดีตนั้นนะคะของชาวราศีกุมนะ ได้ไพ่ Major Arcana สองใบนะคะ แล้วก็ไพ่ใบเล็กสามใบนะ ในส่วนของไพ่ใบแรกหรือว่าไพ่สี่เหรียญนะ ไพ่สี่เหรียญนั้นอาจารย์รู้สึกว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์รักนะคะ ฝ่ายนั้นจะเป็นคนที่ขี้หึง ขี้หวง ขี้น้อยใจนะ และก็ลึกๆแล้วเป็นคนที่ขี้เหนียวด้วยนะ อ่า หรือเรียกให้ดูดีหน่อยอาจจะเป็นคนประหยัด เป็นคนที่ใช้เงินเป็นหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าจะออกเดทหรือจะจีบใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ค่อยอยากจะควักเงินสักเท่าไหร่นะ นะคะ อันนี้ก็คือแบบไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะคะ บางคนก็อาจจะเคยคบหาดูใจกับคนที่มีลักษณะหรือบุคลิกอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวมาแล้ว อย่างนี้ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้แล้วเอ่อเป็นคนที่หวงสิ่งของของตัวเอง นะคะ สิ่งของไหนเป็นของชาวราศีกุมเนี่ย ราศีกุมก็จะหวงแหนก็จะรัก และก็ดูแลเป็นพิเศษรวมถึงคนในครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ในเรื่องของการทำงานหรือว่าในเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ย รู้สึกว่าในช่วงอดีตนะคะที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยชาวราศีกุมมีการชะลอนะคะในการลงทุนทำอะไรก็ตามเหมือนยังไม่ค่อยมั่นใจกับสถานการณ์ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาจึงไม่ค่อยที่จะ ลงทุนกับอะไรสักเท่าไหร่นักเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Judgment สำหรับไพ่ Judgment นะคะเป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าชาวราศีกุมหลายๆคนหลายๆคู่เลยนะคะมีการคบหาดูใจกันโดยที่ไม่มีสถานะ ไม่มีสถานะแม้ที่จะเรียกว่าเราเป็นอะไรกันหรือว่า ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนั้นเป็นอะไรกันนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะ สำหรับบางคู่นะคะในอดีตที่ผ่านมา แล้วคุณสองคนนั้นมีการตกลงกันว่าเราจะ คุยกันในสถานะเพื่อนคุยกันในสถานะของพี่น้องคุยกันในสถานะของแค่คนคุยหรือว่าอะไรก็ตามนะคะมันมีการระบุความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะคะนี่คือ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็อีกความสัมพันธ์หนึ่งนะคะรู้สึกว่า รักกันปุบปับแล้วก็มาอยู่ด้วยกันเลยนะคะเรียกง่ายๆก็เป็นการแบบ มาอยู่ด้วยกันก่อนแต่งเรียนรู้ใช้ชีวิตร่วมกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อนแต่งนั่นเองนะคะ มีหลายคู่อยู่เหมือนกันนะในอดีตที่ผ่านมาเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สี่ไม้ สำหรับไพ่สี่ไม้อาจารย์รู้สึกว่าในอดีตนั้นชาวราศีกุมหลายๆคนหลายๆท่านนั้นคุณพยายามที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณ บางคนมีการค้าขายมีการขยับขยายพื้นที่ให้มันใหญ่ขึ้นจากที่อาจจะเช่าพื้นที่เล็กๆนะคะเริ่มที่จะมีกำลังที่จะไปเช่าตึกแถวหรือว่าทำร้านให้มันเริ่มใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็คือเอ่อทำให้ตัวเองนั้นเริ่มมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนั่นเองนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาแล้วก็มีอดีตหลายๆคนนะคะมีการวางแผนหรือมีการที่จะสร้างบ้าน นะคะทำที่อยู่อาศัยนะคะเพราะการสร้างที่อยู่อาศัยนั้นเป็นการการันตีในความมั่นคงในชีวิตอย่างหนึ่งนะ นะคะรวมถึงในเรื่องของธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันมีการขยับขยาย นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Page of Wands สำหรับไพ่ Page of Wands ใบนี้นะคะอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีกุมในอดีตคนที่มีลูกบุตรบริวารลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานแล้วก็เป็นคนที่มีความคาดหวังในการเรียนมีความคาดหวังในการทำงานสูงอยู่พอสมควรนานรวมถึงคนที่มีลูกหรือว่าคนที่มีลูกน้อง นะ แต่อาจารย์รู้สึกว่าคนที่มีลูกโดยเฉพาะชาวราศีกุมนี่นะลูกของคุณเรียนเก่งมากเลยนะ หรือเรียนในระดับท็อปสิบมหาลัยดังๆของประเทศไทยก็ได้เลยนะ ธรรมศาสตร์จุฬามหิดล เกษตรศาสตร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังๆทั้งนั้นเลยนะแล้วเขาเป็นคนที่เรียนเก่งคนหนึ่งนะเป็นคนใฝ่ฝันเรียนเก่งชอบเรียนรู้ค้นหาด้วยตนเองอะไรอย่างนี้นะคะเรียนรู้เร็วนะคะสำหรับเด็กคนนี้ นะ แล้วก็รวมถึงบางคนเรียนเก่งถึงในระดับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะ บางคนอาจจะเป็นเด็ก ในกรุงเทพหรือว่าเด็กในเมืองเนี่ยไปเรียนที่ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่แปดถ้วย อาจารย์รู้สึกได้นะจากที่จับได้ไพ่ใบนี้นะคะว่าชาวราศีกุมนั้น ในอดีตนะคะคุณเป็นคนที่รู้สึกบางทีก็รู้สึกว่าเอ๊ะ หรือเราจะเป็นคนที่อาภัพรักนะคะ ในเมื่อความรักบางทีมันใกล้จะสมหวังแล้วมันก็เกิดแบบผิดหวังขึ้นมาซะอย่างนั้นนะบางคนวางแผนร่วมกันว่าจะมีอนาคตร่วมกันวางแผนที่จะแต่งงานกันหรือว่าอะไรเนี่ย มันก็มีเกณฑ์หรือว่าแผนที่จะต้องพับหรือจะต้องแบบ กระทันหัน นะคะมันไม่เป็นดังที่ตั้งใจไว้แล้วก็ ทำให้ชาวราศีกุมนั้นอดคิดไม่ได้ว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่อาภัพรักหรือไม่ นะนี่มีหลายๆคนเลยนะคะที่ตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองนะคะ หรือถ้าเป็นไปได้อาจารย์รู้สึกว่าไพ่ใบนี้กำลังบอกอาจารย์ว่า ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะมี คนนั้นเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ เนื่องจากว่า ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รักมากกว่าแล้วก็ทุ่มเทให้กับอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าแล้วก็ในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความสำคัญของกันเขาจึงได้เดินหันหลังแล้วก็กลับไปโฟกัสตัวเองกลับไปรักตัวเองแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะมันรู้สึกว่ามีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันนะ ในอดีตนั้นนะคะอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีกุมนั้นคบอยู่กับชาวธาตุดินนะคะธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำ ต่อมานะคะอาจารย์ขอดูในส่วนของปัจจุบันนะคะให้กับชาวราศีกุมนะคะ ไพ่ปัจจุบันนะคะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกนะ The Magician The Moon สิบเหรียญ สองถ้วยและก็ สี่เหรียญขึ้นมาอีกแล้วนะคะในปัจจุบันก็ขึ้นสี่เหรียญขึ้นมาอีกนะ อาจจะเป็นคนเดิมนะที่ยังตามหึงตามหวงหรือ มีชาวราศีกุมบางคนนี่คบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งแล้วคนคนนั้นเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงก็ได้นะ ขี้เหนียวหรือว่าขี้กักความสัมพันธ์เขาก็ไม่ยอมปล่อยชาวราศีกุมไปเช่นเดียวกันนะถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะคบอยู่กับคนหลายคนก็ตามนะมันเกิดกรณีนี้เกิดขึ้นด้วยนะเพราะว่าได้ไพ่สี่เหรียญขึ้นมาด้วยนั่นเองนะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกก่อนก็แล้วกันนะเป็นไพ่ The Magician นะ สำหรับไพ่ The Magician เป็นไพ่ที่ขึ้นในปัจจุบันนะคะสำหรับชาวราศีกุมนั้นบางคนอาจจะเรียนจบมาอีกสาขาหนึ่งแต่ได้ทำงานในอีกสาขาที่ไม่ได้ตรงกับที่เรียนมานะคะมีหลายคนเลย แต่ชาวราศีกุมเป็นคนที่เรียนรู้เก่งเรียนรู้เร็วนะคะเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีมาก นะคะเป็นคนที่ฉลาดพูดง่ายๆนะชาวราศีกุมเอาตัวรอดรู้ทันคนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วชาวราศีกุมนั้นมีคารมหรือวาทศิลป์ในการพูดเนี่ย เก่งนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ในการติดต่อค้าขายเจรจาหรือการ อาชีพเกี่ยวกับครูหรือ วี เจ ดี เจ อาชีพเกี่ยวกับการใช้เสียงอะไรเงี้ยชาวราศีกุมก็จะไปได้ดีนะ นะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ และไพ่ใบนี้ยังแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น นะคะอยากลองนะคะสิ่งไหนที่ตัวเองโอ้ยอยากรู้จังเลยว่าอันนี้มันเป็นยังไงลองดูดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะเป็นคนที่ ชอบอยากรู้อยากเห็นอยากลองอะไรประมาณนี้แล้วก็ไม่ชอบที่จะเชื่อใครง่ายๆนะเพราะว่าชาวราศีกุมนะจะเชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วก็เชื่อในเรื่องของประสบการณ์ของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่เหมือนการได้ลองกับตัวเองได้รู้แล้วถึงจะเออฉันเข้าใจแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยนะคะจะไม่ได้เชื่อใครง่ายๆอะไรอย่างนี้เนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Moon สำหรับไพ่ The Moon นะคะอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีกุมในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ บางทีคุณอาจจะคบหาดูใจกับคนที่แบบ เออเขาเป็นบางทีเขาชอบจู้จี้จุกจิกกับชีวิตคุณหรือเปล่านะ หรืออาจจะเป็นตัวชาวราศีกุมก็ได้นะคะ แต่บางทีเหมือนเขามีอะไรในใจลึกๆภายในใจของเขานะคะมีความขุ่นหมอง นะคะไม่ค่อยมีความสดใสสักเท่าใดนักนะคะ พูดได้ง่ายว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่เป็นแบบ แบบนี้นะคะ หรือชาวราศีกุมนะคะที่คบหาดูใจกับใครก็ตามนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ ขอให้คุณดูดีๆสืบดูดีๆนะคะว่าคุณนั้นเป็นตัวจริงแค่คนเดียวของคนที่คุณรักหรือไม่นะคะ หรือคุณเป็นคนที่แบบ คนในความลับ นะคะของเขาหรือเปล่านะถ้าเขาปกปิดเขาไม่ยอมบอกที่อยู่ไม่ยอมแนะนำให้คุณรู้จักกับเพื่อนหรือครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่ลึกลับว่างั้นเถอะนะคะนี่ขอให้สงสัยไว้ก่อนนะคะว่าเขาไม่โปร่งใสในการที่มาคบหาดูใจกับชาวราศีกุมเนาะถือได้ว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะเป็นไพ่ในปัจจุบันด้วยนะคะ แล้วก็ระวังนะคะในเรื่องของชาวราศีกุมมีภายในใจลึกๆแล้วเป็นคนเศร้านะ มันมีหลายเรื่องที่จะต้องให้คิดนะคะชาวราศีกุมเกิดมาเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นอย่างแท้จริงนะบางทีก็ช่วยคนอื่นมากจนเกินไปจนตัวเองอึดอัดจนตัวเองนั้นลำบากใจ นะคะแถมบางทีก็ปฏิเสธใครไม่ค่อยเป็นด้วยนะอยากจะช่วยช่วยคนอื่นไปหมดอะไรอย่างนี้นะคะอืมบางทีถ้ารู้ว่าตัวเองอยู่ในโหมดของซึมแล้วก็เศร้าๆอะไรเงี้ยก็พยายามออกจากโหมดนั้นให้เร็วที่สุดเนาะเพราะว่ามันจะเป็นอาการเรื้อรังได้นะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่สิบเหรียญไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่เศรษฐีนะคะไพ่สิบเหรียญนะใครๆก็อยากได้ไพ่ใบนี้นะ จะมีความโชคดีนะคะว่าชาวราศีกุมบางท่านจะมีเกณฑ์ได้รับมรดกเป็นในรูปแบบของที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรประมาณนี้นะคะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงนะได้รับมรดกหรืออะไรอย่างนี้อาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทองด้วยก็ได้นะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าตกถังข้าวสารนะ นะคะอยู่ดีๆตกถังข้าวสารโอ้โหโชคดีนะคะในการเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์เช่นเดียวกันนะนี่คือชาวราศีกุมนะคะถือได้ว่า ปีนี้ทั้งปีชาวราศีกุมเป็นราศีอันดับหนึ่งที่โชคดีมากเลยนะในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ความรักด้วยนะ นะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่สองถ้วยสำหรับไพ่สองถ้วยนะคะอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีกุมในช่วงปัจจุบันนี้นะ บางคนอาจจะรอว่าโอ้เมื่อไหร่จะได้เจอเนื้อคู่เมื่อไหร่จะได้เจอรักแท้เมื่อไหร่จะได้เจอคนที่แบบเข้าใจมองตาแล้วก็รู้ใจอะไรเงี้ยเมื่อไหร่ล่ะคะอาจารย์อะไรเงี้ยนะคะ อาจารย์ขอบอกเลยในช่วงปัจจุบันนี้นะคะมีเกณฑ์ว่าเขาคนนั้นจะเดินเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกุมนะชาวราศีกุมบางคนอาจจะโสดมาสักระยะเวลาหนึ่งหรือโสดสั้นๆหรือว่าโสดอะไรก็ตามนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนคนนี้นะเขากำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงปัจจุบันนี้บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวคุณนะบางทีคุณสองคนอาจจะรู้จักสนิทสนมกันดีนะบางคนอาจจะรู้จักกันในสถานะของเพื่อนเพื่อนสนิทหรือว่าอะไรอย่างนี้นะบางทีคุณอาจจะไม่รู้นะว่าเพื่อนสนิทหรือเพื่อนของคุณนะแอบรักคุณอยู่ นะนี่คือชาวราศีกุมก็ มันเป็นอะไรความรักที่มันอยู่ใกล้ตัวคุณมานานแต่คุณไม่เคยได้รู้ว่าเออคนคนนี้รู้สึกดีกับคุณมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเมื่อคุณโสดหรือในเมื่อคุณไม่มีใครเขาก็เออมันถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆกับคุณนั่นเองนะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่สี่เหรียญอย่างที่อาจารย์เกริ่นไปแล้วในช่วงปัจจุบันนี้นะคะก็ยังมีคนที่ชอบกักความสัมพันธ์อยู่นะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งแหละนะคะที่กักความสัมพันธ์นะทั้งๆที่ตัวเองนั้นคบอยู่กับคนหลายคนแหละมันไม่ใช่โลกสองใบแล้วเนี่ยนะคะ มันโลกหลายใบแล้วนะคะแต่ก็ยังกักความสำคัญกักเอาไว้คุยกักเอาไว้เผื่อเลือกหรือว่าอะไรก็ตามนะแถมเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะ หวงทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่เป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วในช่วงปัจจุบันนี้อาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีกุมนั้นคบอยู่กับชาวธาตุดิน ธาตุน้ำนะคะ ซะเป็นส่วนใหญ่นะในช่วงปัจจุบันนะคะ โอเคอาจารย์ขอดูในส่วนของอนาคตนะคะให้กับชาวราศีกุมนะคะ ราศีกุมนะคะไพ่ใบแรกนะ แปดไม้ The Hierophant Eight of Swords สิบดาบ แล้วก็ สองถ้วยขึ้นมาอีกนะคะ โอเคสำหรับไพ่ในอนาคตหรือในเดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมนะได้ไพ่ แปดไม้นะคะ สำหรับไพ่แปดไม้นั้นมาบอกว่าชาวราศีกุมนั้นจะมี ในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจให้มันมากขึ้นบางคนอาจจะมีสาขาหรือขยายธุรกิจให้มัน มากขึ้นหรือ ขยายสาขานะคะ หรือบางทีในเรื่องของความรักนะคะอาจารย์รู้สึกว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะก็ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของการที่จะเกิดอะไรขึ้นอย่างกระทันหันนะคะโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะอะไรก็ได้บางทีคุณปุบปับคุณไปรู้ความจริงหรือว่าไปรู้อะไรมาโดยกระทันหันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะอาจจะปุบปับทำให้คุณเสียใจได้ง่ายๆหรือว่าอาจจะปุบปับทำให้คุณแบบดีใจมากหรือบางทีอาจจะมีคนมาสารภาพรักต่อหน้าชาวราศีกุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีเรื่องกระทันหันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเรียกได้ง่ายๆว่ามีเรื่องแบบโอ้โหตื่นเต้นเซอร์ไพรส์นะคะนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะรวมในเรื่องของการงานด้วยความรักด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hierophant สำหรับไพ่ The Hierophant นะคะสำหรับใน อนาคตนี้นะคะในเดือนมิถุนายนนี้นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีกุมอยู่นะชาวราศีกุมลึกๆแล้วเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมนะคะชอบเข้าวัดทำบุญเป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะนะคะถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะรัดเข็มขัดหน่อยนะคะเพราะว่าการเงินหรือว่าอะไรช่วงนี้ ทุกๆคนเลยค่ะทุกคนต้องประหยัดเนาะเพราะว่า ในช่วงโรคระบาดด้วยนะคะอืมแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ใจบุญนะชอบช่วยเหลือคนอื่นเห็นคนยากคนจนเห็นคนเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยนี่คือนิสัยของชาวราศีกุมโดยพื้นฐานด้วยนะคะ แล้วมีชาวราศีกุมหลายๆคนอาจจะเรียนจบในระดับปริญญาเอกหรือมีเกณฑ์ที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาเอกก็มีหลายคนเช่นเดียวกันนะคะ แต่อาจารย์รู้สึกว่าในเรื่องความรักนะชาวราศีกุมจะได้เขาเรียกว่าอะไรคนรักสามีหรือภรรยาที่เป็นคนที่ ชอบสวดมนต์ไหว้พระธรรมะธรรมโมนะใจบุญสุนทานอะไรประมาณนี้นะคะ จะมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับคนที่เป็นบุคลิกแบบนี้นะคะอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนหรืออาจจะมาในรูปแบบของแฟนสามีหรือภรรยาหรืออะไรก็ตามนะก็ถือได้ว่าชาวราศีกุมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนั่นแหละค่ะนะ เอ่อมันเป็นไพ่ประจำราศีพฤษภด้วยนะรู้สึกว่าชาวราศีกุมนั้นเคยคบกับชาวราศีพฤษภหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ Eight of Swords สำหรับไพ่ Eight of Swords นะอาจารย์รู้สึกว่าในช่วงอนาคตนี้ มีชาวราศีกุมหลายๆคนเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณมีอุดมการณ์ในตัวเองนะ และเป็นคนที่ใจสู้ใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญใจนักเลงนะคะนี่คือแบบมันเป็นไพ่แบบนั้นจริงๆแล้วคุณก็ไม่ยอมที่จะพึ่งพาใครง่ายๆนะ แล้วก็ไม่ยอมไม่เชื่อใครง่ายๆด้วยนะนอกจากตัวเองจะประสบด้วยตัวเองถึงจะเชื่อว่าเออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้เป็นคนหูเบาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคนที่ ใช้เออเขาเรียกว่าอะไรใช้ประสบการณ์ในการสอนตัวเองซะมากกว่านะนี่คือชาวราศีกุมในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นแบบนี้และก็ในความพยายามในการทำงานนะบางคนทำงานนี่มีอุดมคติในตัวในตัวเองสูงนะ ถ้าทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบนี่มันจะขัดขัดกับบุคลิกของชาวราศีกุมยังไงก็ไม่รู้นะคะ นะแต่ถ้าได้ทำงานหรือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมีชาวราศีกุมจะทำได้ดีแล้วก็จะทำให้ประสบความสำเร็จเลยนะคะ แล้วในสิ่งที่คุณพยายามนั้นคุณจะประสบความสำเร็จด้วยนะชาวราศีกุมนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นสิบดาบนะคะสำหรับไพ่สิบดาบใบนี้นะอาจารย์รู้สึกว่าบางคนนี่อาการล่อแร่นะเข้าขั้นวิกฤตนะบางคนนี่มีเกณฑ์ที่จะเลิกลาหรือมีเกณฑ์ที่จะโดนหักหลังโดนหักอกจากคนรัก ได้ง่ายๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะนะก็ขอให้ดูแลสภาพจิตใจดูความรักที่จะคบหาดูใจกับใครก็ตามนะในช่วงนี้ก็ ไว้ใจได้แต่ก็อย่าไปไว้ใจคนอื่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็เหลือ ความรัก ความหวังดีให้กับตัวเองบ้างอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมหลายๆคนเลยนะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะขอให้ชาวราศีกุมระมัดระวังของการปวดหลัง นะคะ นะปวดหลังจนมาถึงปวดหัวไมเกรนได้บางครั้งในช่วงเดือนมิถุนายนนี้แบบกระทันหันด้วยเช่นเดียวกัน บางคนให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วยนะชาวราศีกุมบางคนถึงขั้นแบบ จะเลือดตกยางออกได้ง่ายๆนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สองถ้วยไพ่ใบนี้นะคะในปัจจุบันแล้วก็เปิดได้ในอนาคตชาวราศีกุมก็เปิดได้อีกนะคะนั่นหมายความว่า ความรักมันก็ยังวนเวียนอยู่รอบๆตัวของชาวราศีกุมนะ เหมือนอาจารย์รู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวชาวราศีกุมมากๆนะในช่วงปัจจุบันนี้เขาก็อยู่ใกล้ตัวชาวราศีกุมนะบางทีชาวราศีกุมไม่รู้นะว่าคนคนนี้คือคนที่รักแล้วก็หวังดีกับชาวราศีกุมมากๆนะ เออมันเป็นความรักที่แบบเหมือนเขารู้รู้นิสัยของคุณรู้ใจคุณอะไรประมาณนี้คุณสองคนอาจจะรู้จักกันในฐานะของเพื่อนหรือเพื่อนสนิทหรือฐานะของเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะอืม แต่ ก็มาพึ่งจริงจังกับแบบว่าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นโสดหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือว่าโสดพร้อมๆกันก็มีเกณฑ์ที่จะลงเอยหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะ เข้าใจหรือมีเกณฑ์ที่จะมาคบกันได้ง่ายๆนะคะมีเกณฑ์ที่จะพบกับรักแท้หรือว่าความรักที่เข้าอกเข้าใจกันได้ดีนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าในช่วงอนาคตนะชาวราศีกุมนั้นคบอยู่กับชาวธาตุน้ำนะธาตุลม แล้วก็ชาวธาตุไฟซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มี คนที่เกิดราศีพฤษภด้วยนั่นเองนะคะ โอเคอาจารย์ขอสรุปไพ่นะคะให้กับชาวราศีกุมนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ สามดาบมันมีรักสามเศร้าขึ้นมาเหรอเนี่ย แปดดาบแล้วก็ไพ่เดทนะคะ เอ่อ ที่เปิดไพ่ได้สรุปได้ไพ่สามดาบนี้นะคะหมายความว่าชาวราศีกุมหลายๆคนหลายๆท่านนะคะมีรักสามเศร้าเข้ามานะ นะคะมันเป็นรักสามเศร้าที่แบบบางทีคุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นะ บางทีไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามที่จะมีมือที่สามหรือดึงมือที่สามเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของคุณ นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่า มีใครบางคนที่จะมารักชอบชาวราศีกุมนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วเขามาหลอกมาลักนะคะชาวราศีกุมนะคะทำให้ชาวราศีกุมนั้นเกิดเป็นมือที่สาม นะคะ ก็ได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือบางทีชาวราศีกุมรู้ตัวก็ได้นะนะคะในกรณีนี้นะคะอืมแล้วก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนด้วยนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ อารมณ์ร้อนควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่แปดดาบนะคะ ชาวราศีกุมนี้เป็นคนที่ใจกว้าง เป็นคนที่มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมโลก เพื่อนเอ่อคนรอบตัวครอบครัวหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ คุณจึงชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่น บางทีช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองอึดอัด นะคะ จนตัวเองลำบากใจนะ ช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนอะไรแบบนี้นะ แต่ก็ขอให้ระวังในเรื่องเอกสารสัญญานะคะ ที่จะไปเซ็นค้ำประกันหรือว่าเซ็นอะไรก็ตามอ่านทุกบรรทัดนะก่อนที่จะเซ็นนะคะ นี่เหมือนเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะสำหรับชาวราศีกุมนะ หรือบางคนอาจจะทำงานภายใต้ความกดดันสูง นะคะ อืม ต่อมานะคะเป็นไพ่เดท สำหรับไพ่เดทเป็นไพ่ประจำราศีพิจิกนะคะ มีชาวราศีกุมบางคนนี่คบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกนะ หรือเคยคบกันก็ได้นะคะ เอ่อคุณเป็นคนที่รักแรงเกลียดแรงนะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ถ้าใครรักคุณคุณก็รักตอบ แล้วก็รักดีแฮปปี้นะ แต่ถ้าใครร้ายมาคุณพร้อมที่จะร้ายตอบนะ แล้วก็เป็นคนที่รักแรงเกลียดแรงมาก แม้แต่เงาก็แทบที่จะไม่อยากมองอะไรอย่างนี้ นะคะ เกลียดเข้ากระดูกดำเลยนะคะ นี่คือลักษณะบุคลิกของชาวราศีกุมนะคะ ในไพ่สรุปนั่นเองนะคะ เอ่อ โอเคนะคะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะคะ ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะ วันนี้ Golden Angel ก็ขอเป็นกำลังใจนะให้เราด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ